ไป นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโอนิงิริญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นข้าว ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่เราจะทำข้าวจี่ เรากับป๊าป๊าจะแข่งกันนะคะ ว่าข้าวจี่ญี่ปุ่นกับข้าวจี่ไทยอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะทุกคนให้สตาร์ท
入れて。
อ่ะเราใช้ช่วงนี้เขาเรียกอีเดเตแต่เราไม่มีข้าวเหนียวนะคะทุกคน เราก็เอาข้าวเจ้าญี่ปุ่นมาปั้นชะ นี่ห้องน้อย ได้ใช่ไหม นี่ แค่ดูทุกคนดู อันนี้เขาจะเป็นข้าวแบบของเขาปรุงรสนะคะทุกคน ใส่ปลาคาซึโอะ ใส่งา ใส่โชยุ ใส่มิริน เมงโซยุ ดิชอ อันนี้ของเราค่ะ วิลืมใส่เกลือ เดี๋ยวเราใส่เกลือนิดหน่อยนะคะทุกคน อ้าว หุ้นตก <laughs> มันต้องใส่สองทางไม่เป็นไร เราใส่ทางเดียวไปก่อน แล้วก็ตีไข่ค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าข้าวจี่ไทยกับข้าวจี่ญี่ปุ่นอันไหนจะน่ากินกว่ากัน
あれなのかな。
เป็นไงคะทุกคน ข้าวจี่ญี่ปุ่น <laughs> นี่ห้องนอกเลย อันนี้ข้าวจี่ไทยยังสวยอยู่ทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ทาไข่นะคะทุกคน โอ้ชิโร่ยเน่ อัตราชิสกหรือ
いや、多分違うんだろうな。何が違うんだろう。
นางจะยอมแพ้ไม่ได้นะทุกคน นางกำลังจะไปทำใหม่ นี่ค่ะของเรา